สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับการจบการศึกษาซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมเป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลยค่ะ ทีนี้ เรื่องของวันนี้นะคะ ก็คือของเกม Black Desert Online เนาะมันเขาได้ประกาศออกมา 2-3 วันแล้วแหละ แต่เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ก็มานั่งฟังแม่บ้านละกัน ก็คือ เขาบอกวิธีการจบการศึกษาซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงอ่านยากฤดูใบไม้ร่วงล่วงหน้ามาแล้วนะคะ ก็วันที่ 21 ตุลาคมนะคะ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ ก็สรุปให้ฟังได้เลยว่าเงื่อนไขก็คือ ถ้าใครอยากจะจบการศึกษาก่อนใช่ไหมคะ ก็จะกำหนดเป็นวันที่ 21 ถึง 18 พฤศจิกายนนะคะ คือก่อนวันที่ 18 เนี่ย ก็คือต้องทำตามเงื่อนไขนี้ถึงจะสามารถจบการศึกษาก่อนได้นะคะ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ก็จะมี1ต้องมีอาวุธหลักพลังโจมตี 228 นะคะ แล้วก็พลังป้องกัน 291 ขึ้นไป ซึ่งเขาบอกว่าไม่รวมอาวุธปลุกพลังนะคะ นั้นจะไม่รวมนะ ไม่เข้าเงื่อนไขก็คือเอาแค่อาวุธหลักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็2นะคะ นักผจญภัยที่ไม่ได้ซื้อบัตรผู้ดำต้องสำเร็จและรับรางวัลภารกิจท้าทายของบัตรซีซั่นทั้งหมดนะคะ ก็คือบัตรผ่านซีซั่นที่มันอยู่ตรงบนหัวเราอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อบัตรผู้ดำเราก็ทำให้มันหมดก่อนนะคะ คือที่มันต้องผ่านจนจบ quest เมเดียวแล้วก็เวลถึง6เนี่ยนั่นแหละ แต่ถ้าใครซื้อบัตรผู้ดำด้วยก็คือก็ต้องทำเหมือนกันก็คือทำมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ก็คือซื้อหรือไม่ซื้อก็คือต้องทำอยู่ดีนะคะ โอเค เขาก็บอกว่าพลังโจมตีและพลังป้องกันที่ได้รับจากบันทึกการผจญภัยจะไม่ถูกรวมอยู่ในเงื่อนไขนะคะ ก็คือเอาพลังโจมตีกับพลังป้องกันจากตัวละครซีซั่นของเราล้วนๆเลยนะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขตรงนี้ไม่ครบนะคะ จะไม่สามารถใช้ใบรับรองชื่อเสียงนักผจญภัยได้ ก็คือไม่สามารถจบได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าถ้าเรามีไอเทมก็คือถ้ามีบัตรผู้ดำนะคะ เกิดเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเราจบการศึกษาไปแล้วก็จะไม่สามารถมากดใช้ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็บอกให้ตรวจสอบแล้วก็ดูกระเป๋าสัมภาระอะไรของเราให้เรียบร้อย ก็คือก่อนที่เราจะตัดสินใจจบนะคะ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ตรวจสอบของรางวัลอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นของตัวซีซั่นนะคะ กดรับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะมันจะ รับบางอย่างอ่ะคือรับย้อนหลังไม่ได้แล้วนะ โอเค แต่ทีนี้ถ้าใครแบบฉันก็เล่นของฉันมาแต่ฉันก็อยากได้ของรางวัลจบซีซั่นเหมือนกันน่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้แบบทำตัวละครเลยเหมือนแม่บ้านนะคะ ที่ AP อยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ รอค่ะ รอวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ก็จะสามารถจบได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านเงื่อนไขอะไรก็ตามที่เขาตั้งให้เรามาเมื่อกี้นะคะ ก็จะสามารถไปกดจบได้เลยทันทีนะคะ ทีนี้ แต่อย่าลืมนะว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะจบจริงๆ คือวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ ส่วนใครอยากจบก่อนก็ถ้ารีบมากๆ หรือว่าตัวละครพร้อมแล้วเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปจบได้เลยตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปก็คือประมาณสัปดาห์หน้าเนาะ แต่ถ้าใครแบบ ไม่ได้ทำตัวละครไว้ไม่ได้ตีบวกไว้ แต่ว่าฉันก็อยากจะจบแล้วอะไรอย่างนี้ก็วันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ สามารถจบก่อนได้ย้ำอีกรอบหนึ่ง ส่วนของรางวัลอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกับรอบที่แล้วนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ใครจะย้อนดูคลิปแม่บ้านก็ได้เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นว่าให้ตรงมุมขวาบนเนอะว่า ของรางวัลของฤดูใบไม้ไม่ใช่ฤดูใบไม้ร้อน <laughs> จะบอกว่าฤดูร้อนนะมันมีอะไรบ้าง มันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มีใบของบอสอะไรต่างๆให้ แต่ว่าที่มันจะไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือมีเรื่องของ quest 40 วันผูคานะคะ ที่ถ้าใครทำของซีซั่นแรกหรือฤดูร้อนไปแล้ว มารอบนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะ ก็คือได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าใครยังไม่เคยทำก็ย้ำอีกครั้งว่าสามารถทำได้นะคะ ทีนี้จะย้อนนิดนึงนะคะ ก็คือตรงเรื่องเงื่อนไขนะคะ เมื่อเราทำตามเงื่อนไขเสร็จแล้วใช่ไหมวันที่ 21 น่ะ แล้วเราไปคุยกับผู้ค้านะคะก็จะให้เราไปดำเนิน quest สำเร็จเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นการท้าทายใหม่จากผู้ค้านะคะ ทีนี้ของเกาหลีเนี่ยมันเป็นแบบใหม่นะคะ ก็คือถ้าเราทำ 44 quest แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าของไทยเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งเขาประกาศออกมาแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเพื่อนแม่บ้านจบการศึกษามาแล้วคือแบบจบได้เลยไม่ได้มี 44 quest แบบเกาหลียังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าคือแบบ เสร็จเงื่อนไขตรงนี้แล้วก็คือจบได้เลยไหมนะ แต่แม่บ้านคิดว่าเงื่อนไขเขากำหนดมาแค่นี้ก็น่าจะจบได้เลยนะคะหมายถึงแค่ตามเงื่อนไขตรงเนี้ยไม่งั้นเขาก็น่าจะเขียนว่าเงื่อนไขเป็นแบบ 44 quest ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะเขาประกาศออกมาให้เราได้รู้แค่นี้นะ แล้วทีนี้ เขาบอกว่าดาวของเทเร่ตรงเนี้ย ที่มัน เป็นเหมือนที่ไว้ใส่ ตรงหัวใจเบลเนี่ยนะคะก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายจาก monster -5% ลดค่าความเสียหายทั้งหมดบวก4ฟื้นฟู HP 1ความต้านทานทั้งหมดบวก 5% ความเร็วในการเคลื่อนไหวบวก 5% เลือดบวก200พละกำลังสูงสุดบวก100นะคะก็ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจบจากซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงปุ๊บเขาก็จะให้เรามานะคะแต่ว่า เขายังไม่บอกรายละเอียดการได้รับนะคะซึ่งเขาบอกว่าจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง หลังการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะในภายหลังเพราะฉะนั้นก็รอกันไปก่อนนะคะ ทีนี้เขาก็มีหมายเหตุไว้เล็กๆตรงนี้นะคะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้รับ เครื่องประดับคาโพเทียระดับเบญจนะคะตอนซีซั่นฤดูร้อนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรา จบการศึกษาเป็นตัวละครทั่วไปแล้วในซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงตรงนี้นะเราก็จะได้รับรู้เรื่องราวของดาวเทเร่แล้วใช่ปะ แล้วทีนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากจะได้เครื่องประดับคาโพเทียระดับเบญจหรือเอาดาวของเทเร่แทนนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยบอกว่าแบบเน้นย้ำนิดนึงตรงนี้ว่าเลือกได้เนาะแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เราเนาะว่าจะเอาอะไรดีแล้วก็ใครที่จะจบตอนนี้หรือจบตอนไหนก็คือได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เขาก็ย้ำมา โอเค ก็ หมดแล้วนะสำหรับแพทอันนี้นะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับ All About จบการศึกษาซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงนะโอเคถ้ายังไงก็ถ้าใครยังงงหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย